สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม ณ ตอนนี้นะครับก็ทุกคนก็รู้สึกใจหายนะ แต่อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งหมดศรัทธานะครับ เพราะว่านักกีฬาที่เหลืออยู่เขาสู้มาก เขาสู้เพื่อประเทศไทยมากนะครับผม ตัวนักกีฬาที่เหลืออยู่เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 7 คนด้วยกันครับ ซึ่ง 7 คนนี้ก็ฟ้องด้วยภาพเลยนะ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยใส่แมสป้องกันนะครับ เพราะว่าเรายังเหลืออีก 3 แมตช์ด้วยกัน ในขณะที่นักกีฬาที่เราเรียกตัวมาเสริมนั้น ไม่รู้ว่าทาง FIVB จะอนุญาตหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่รู้ได้ เนื่องจากว่าบอลกลางของเราเนี่ยเตยหัตถยาบำรุงสุขก็ติดโควิดไปด้วย ทำให้รูปแบบการเล่นเปลี่ยนไปนะครับ ใครจะมาตีบอลสั้น ทุกคนดูในคลิปเลยนะครับผม ยังไงก็ให้กำลังใจสาวไทยนะครับสำหรับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ Thailand พบกับโปแลนด์ ยังไงก็เชียร์กันด้วยนะครับ แอดมินเองก็เชียร์อย่าง 100% อยู่แล้ว รักมากทีมนี้ทีมของฉัน และก็ทีมของทุกคนด้วยนะครับ
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back.